นี่พี่น้องก็ได้ไอ้แกงขี้เหล็กใส่หมูเนาะมื้อนี้เนาะขนมจีนน้ำแน่ก็ข้าวเหนียวพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะครับเด้อก็สวัสดีครับมื้อนี้ได้แกงขี้เหล็กเนาะพี่น้องเนาะนี่แกงขี้เหล็กใส่หมูใส่หมูเห็นบ่พี่น้องเออเห็นอยู่เนาะนี่ซื้อมามื้อนี้ซื้อมาพี่น้องใส่หมูสามชั้นใส่หนังหมูก็มีไอ้ขนมจีนน้ำเนาะก็จะแซ่บอยู่เด้อพี่น้องเมนูก็สิเฮ็ดอิหยังโอ้ให้เขามาเบิ่งกับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับมีตามมีตามเกิดมื้อนี้เนาะคำใหญ่เด้อู้เขาก็ฮ้อนอืมอืมข้าวเย็นอุ่นผักกับผักเข้ากันละกินให้เบิดบ่มีตู้เย็นซะอืมอืมได้พี่น้องอืมใส่หนังตัวนี้ว่ามันใส่ไอ้เนี่ยเสียบอยู่พี่น้องมันแกงกะทิเศร้าบาทถุงหนึ่งสองถุงสี่สิบบักหลายเลยกินก็ข้าวสวยนี่อิ่มเป็นสี่คนเลยเนาะอืมคือมันยังคนที่ตกมันอืมได้อยู่ขนมจีนกับแกงอันนี้คือเข้ากันบ่วะมาเกี่ยวนะเรามาก็ข้าวเหนียวอืมเนาะให้จับหนึ่งฮะสิบ่เบิดมุ้ยสิบ่เบิดอืมอืมเหลื่อมๆบ่พี่น้องบ่เหลื่อมอะไรหรอกแล้วมือเหลืองมือบ่เหลื่อมอ่ะอืมอืม อืมสูงบ่ นั่งยองหย่อเลย พี่น้องคนว่าให้มันสูงเสมอเออพอดีเพิ่นว่า เพิ่นแนะนำมากนะ อืม ขนมจีนไอ้ แกงขี้เหล็กเคยกินพี่น้อง อืม แซ่บคือเก่า อืม ครับครับ มามากินบ่ได้เนาะ ขี้เหล็กก็มีอยู่ตัวหนึ่งแต่มันออกดอกสูงออกบ่ได้ข้างไฟฟ้าเสาไอ้สายไฟนำ ของผมเนี่ยผมปลูกอ่ะ อืม เขาก็ฮ้อนๆเลยพี่น้อง เออ เขาเมื่อฝากหน่อยฝากแค่นะครับเนี่ยว่าพี่น้อง แฟนเพจพี่น้องไอ้ ยูทูบ ทุกคน เป็นกำลังใจให้เนี่ย อืม คุ้ม จะตกเหรอ แรงยักเดือนหนึ่งครับ <coughs> เรื่องสามมื้อ สี่มื้อ มัน ผมบ่ค่อยมักมัน เข้ม เผ็ดสู้ แต่มันบ่สู้ ครับ มื้อสิเบิดบ่ล่ะครับ บ่พอกินซ้ำ เลยจับหนึ่ง หนึ่งก็ห้าบาท เงินอยู่ร้อยหนึ่ง เบิดเงินน่ะ เงิน ห้าสิบห้าบาท เอ้ยนี่สองถุง ข้าวปุ้นถุงหนึ่งเอ้ยถาดหนึ่ง <coughs> บ่ว่ากัน หาเช้ากินค่ำ สิกินไอ้ดีซุมื้อก็เป็นไปบ่ได้ หลังจากเฮ็ดคลิปนี้แล้วก็ไปเฮ็ดงานหาเงิน บ่มีหยังมากมายชีวิต อีสานหาอยู่หากินในต่างแดน บ่มีก็บ่กินผม ส่วนมากบ่ค่อยได้ไปไสดอกอยู่แต่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดมาหามาเล่นนำดอก อยู่กับหมากับไก่ไป บ่มีเงินให้เขา ไก่ก็หลายแล้วบ่ได้เฮ็ดกิน บ่ค่อยอยากอะ หรือโตน บ่อยากฆ่าสัตว์อะ เขามาซื้อก็จับขายอยู่ แม่ค้าบ่ได้กินไก่มานี่โดนแล้วหลายเดือนแล้ว ขนาด ไก่ ไปตลาดไปไอ้นี่ไปซื้อกับข้าวเห็นไก่ยังซื้อมาให้หมานะของบ่ฆ่า มาลักกินอยู่นี่ คนอิหยัง ผมเป็นคนบอกตรงตรงนะบอกมัน นี่ก็บอกแบบตรงตรง รู้ใช่ไหม ผมบอกตรงๆวันนี้ คนที่บ้านนี่ บ่รู้จักเราเขาก็บ่นี่เขาว่าว่าเราจั่งซั้นจั่งซี้ แต่เรารู้เราก็เว้าไปตามมันอยู่ เสแสร้งบ่เป็นน่ะ กินไปกินมาเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ เขาจะข้ามมา <coughs> เผ็ดอยู่ ฮ้อน ฮะ บ่ได้ใส่ซิกใส่ไอ้ ติ๊บเลย ครับบ่มีหยังหลายหรอกครับก็ จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ ขอเบิ่งก็ฝากไลก์ฝากแชร์ กดติดตามให้นะครับเด้อสวัสดีครับขอบคุณครับ